ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม คิซารุโชว์พลังในการต่อสู้กับลูฟี่ร่างเกียร์ห้าจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าดีจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับตัวเต็มของมังงะวันพีชนะครับในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม นั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าคิซารุนะตอนนี้เนี่ยเยือกเย็นแล้วก็สมกับเป็นพลเรือเอกมากๆนะครับผมและโซโลของเรานั้นเนี่ยมีการถูกข่มขู่ด้วยนะครับผมว่าถ้าฆ่าเขาได้นั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมซึ่งถ้ากดแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าซึ่งเปิดเรื่องมานะครับดูเหมือนว่าณตอนนี้เนี่ยจะมีชื่อตอนอย่างที่เราเคย spoil ไปเลยว่าลูฟี่ปะทะคิซารุใช่ไหมซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับลูฟี่เนี่ยจับคิซารุอยู่นะครับผมพานกับหัวเราะไปด้วยซึ่งก็มีคนดูอยู่นะครับก็จะเป็นอูซอปนามินะครับแล้วก็เวกาพังสามคนนะครับก็เรียกว่าลูฟี่ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าตัวของคิซารุเนี่ยพูดออกมาเลยนะครับว่ายอมเลยแฮะแล้วก็ตัวของลูฟี่เนี่ยมันก็เหวี่ยงคิซารุเล่นนะครับคิซารุเลยบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำกับฉันแรงนักซี่และหลังจากนั้นนะครับลูฟี่ก็โยนคิซารุไปนะครับพอโยนไปเขาก็ฮาของเขานั่นแหละและหลังจากนั้นเขาเลยได้บอกว่าบินไปไกลๆเลยนะลุงซึ่งต่อมานะครับเราจะได้เห็นว่ามีคนเนี่ยพูดขึ้นมานะครับน่าจะเป็นทางด้านตัวของเวก้าพังแหละพูดขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ยรีบหนีกันเถอะระหว่างที่ลูฟี่นั้นเนี่ยกำลังถ่วงคิซารุเอาไว้ซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าชอปเปอร์เองเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาด้วยนะครับว่าจะไปไหนแอตลาสซึ่งตัวของแอตลาสนะครับผมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยจะไปชิงอำนาจในการสั่งการแปซิฟิต้าจากข้างล่างซึ่งแน่นอนถ้าไม่ทำแล้วก็ต่อให้เราเปิด barrier ได้ก็อาจจะโดนเลเซอร์ของไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยยิงเล่นงานอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านตัวของเอดิสันนะครับผมเขาก็ได้พูดขึ้นมาด้วยนะครับผมว่าแบบนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะว่าบนเกาะนี้เนี่ยไม่มีอำนาจไหนเหนือไปกว่าเวกาพังผู้ที่เป็นผู้ควบคุมแปซิฟิต้าจะคือผู้ชนะซึ่งต่อมานะครับตัวของสเตลล่าหรือว่าร่างจริงเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าแป๊บหนึ่งนะแอตลาสฉันเนี่ยจะไปกับเธอด้วยซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าก็มีคนคัดค้านนะครับว่าให้ไปเนี่ยมันก็แย่แล้วอีบ้าเอ้ยซึ่งน่าจะเป็นอูซอฟนะครับผมเป้าหมายหลักเนี่ยคือปกป้องคุณปู่นะเว้ยแล้วต่อมานะครับผมทางด้านตัวของเวก้าพังตัวหลักเนี่ยก็ได้คุยกับแฟรงกี้นะครับก็ได้เรียกว่านี่แฟรงกี้คุงดูเหมือนว่าบอนนี่เนี่ยจะลงไปอยู่ข้างล่างแล้วซึ่งทางด้านแฟรงกี้หลังจากได้ยินตัวของเวก้าพังเขาพูดแบบนี้นะครับแฟรงกี้เนี่ยมันก็เลยได้สวนกลับมาว่าอ๋อเธอยังมีชีวิตอยู่งั้นหรอกเหรอโล่งอกไปทีคิซารุเนี่ยเตะอัดหน้าเธอไปกระแทกกับ barrier ฉันก็เลยเป็นห่วงนะซึ่งต่อมาก็ได้มีเสียงแทรกเข้ามาว่าทำไมผู้ชายตัวโตอย่างแกเนี่ยถึงปล่อยให้หล่อนเนี่ยโดนเตะหน้ากันได้หรอฟ้าซึ่งน่าจะเป็นซันจินะครับดูโมโหน่าดูเลยเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะครับผมซึ่งตัวของแฟรงกี้เนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าเออฉันผิดเองแหละฉันขอโทษด้วยก็แล้วกันนะฉันจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้แต่ว่านะ barrier มันซึ่งหลังจากนั้นนะครับตัดภาพมาที่ซันจินะครับผมซึ่งจะอยู่ชั้นที่ส อง ตึก เอ นะครับผมซันจิเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับผมว่าฮัลโหลนี่ซันจิพูดนะถ้าจะไปช่วยบอนนี่แล้วก็ยังไงฉันก็ต้องไปด้วยซึ่งตัวของจินเบเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าเวกาพังฉันได้ของทุกอย่างตามที่นายเนี่ยขอมาแล้วฉันเนี่ยจะไปที่ด้านหลังนะทุกคนไปเจอกันตรงนั้นซึ่งต่อมานะครับผมสถานการณ์เนี่ยตัดมาที่ด้านล่างใช่ไหมตรงที่ชั้นฟาบิโอเฟสนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมว่านะตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นทหารเรือยืนอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วเขาเนี่ยก็มีการพูดคุยด้วยว่ายังเข้าไปใกล้ใจกลางเมืองไม่ได้งั้นเหรอโจรสลัดจิวเวลรี่บอนนี่น่าจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ซึ่งต่อมานะครับผมเราจะได้เห็นว่าพวกทหารเนี่ยก็กลายเป็นเด็กเป็นคนแก่เนาะซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าก็มีติดต่อกันด้วยว่าหล่อนเนี่ยอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้ระวังตัวไว้ไม่งั้นเนี่ยโดนควบคุมอายุไขแน่บ้าจริงยายนั่นหายไปไหนแล้วซึ่งเขาก็บ่นกันนะครับว่าบอนนี่หายไปไหนใช่ไหมบอนนี่มันก็แอบอยู่นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าณตอนนั้นเนี่ยก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่าจัดการบอนนี่ซะเจอตัวเซนโตมารุแล้วไม่เป็นตอตะโกเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเซนโตมารุเองเนี่ยนอนอยู่นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าบอนนี่เองเนี่ยเขาก็มองเซนโตมารุด้วยนะครับแล้วก็มีการย้อนนึกถึงอดีตนะครับผมเมื่อตอนที่แล้วที่บอนนี่เนี่ยกระแทกกับบาเรียแล้วก็ตกลงมานะครับผมแน่นอนว่าพอบอนนี่ตกลงมาเนี่ยเซนโตมารุเขามาช่วยเอาไว้นะครับผมแน่นอนพอหลังจากที่เซนโตมารุมาช่วยเอาไว้นะครับเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าบอนนี่หนีไปซะกองทัพเรือกำลังมาซึ่งต่อมานะครับเราจะได้เห็นว่าเซนโตมารุณตอนนั้นเองก็บาดเจ็บหนักแล้วใช่ไหมซึ่งบอนนี่เนี่ยเขาก็เลยได้นึกขึ้นมาในใจว่าเราจะทำยังไงดีควรซ่อนตัวจนกว่าทุกอย่างเนี่ยจะจบลงจะดีไหมซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะตัดมาที่โซนวิจัยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในโซนวิจัยเนี่ยก็จะมีทางด้านตัวของลูฟี่นะครับพูดขึ้นมาว่าโอ้โหไม่เลวนี่โซโลให้ฉันช่วยหรือเปล่าซึ่งหลังจากนั้นนะครับโซโลก็เลยได้บอกว่านายเนี่ยไม่ต้องมายุ่งเลยสนใจแค่คิสรุก็พอแล้วลูฟี่ซึ่งหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าโซโลเนี่ยก็ลุยกับล็อบรุจิเนาะซึ่งแน่นอนว่าล็อบรุจิเนี่ยก็อยู่ในสภาวะที่เป็นการตื่นของผลปีศาจนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโซโลนะเวลานั้นเองเนี่ยดูเหมือนว่าดาบเขาเนี่ยจะเป็นเปลวไฟด้วยนะครับแล้วก็มีฮาคิราชันเคลือบอยู่ด้วยเนาะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับว่ากับอีกแค่พลังแค่นี้นะนะฉันคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องให้กัปตันของเราเนี่ยมาต่อสู้ซะด้วยซ้ำล็อบรุจิตัวของล็อบรุจิเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าก็จริงอย่างที่แกว่านั่นแหละโลโลโนอาแสดงว่าเบอร์สองของกลุ่มสี่จักรพรรดิเนี่ยมีค่าแก่การฆ่าสินะซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยตัดมาที่คิสรุแล้วก็ลูฟี่นะครับผมณตอนนี้คิสรุกำลังตกลงทะเลนะครับซึ่งแน่นอนว่าคิสรุก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าโอ้แบบนี้มีหวังจมลงทะเลอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก็ต้องบอกว่าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับผมสามารถติดต่อแฟนเพจของเราได้เลยนะครับยังคงมีอยู่สอบถามเรื่องไซส์เรื่องราคากันได้นะครับช่วยกันอุดหนุนหน่อยก็แล้วกันซึ่งแน่นอนว่าถ้าเซตนี้หมดเซตใหม่ก็จะเข้ามานะครับผมซึ่งก็จะมีลายหลากหลายนะครับผมแน่นอนว่าอาจจะมีวันพีชด้วยก็ได้นะครับผมก็ลองเข้าไปติดตามไว้ก่อนได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่คิสรุเนี่ยจะตกทะเลอยู่แล้วนะครับผมเขาก็เลยได้ใช้ท่ายาซากานิโนะมากาทามะนะครับผมซึ่งก็จะเป็นลูกบาศก์เนี่ยลอยขึ้นมานะครับหลังจากนั้นคิสรุก็หายไปพร้อมกับไอสิ่งที่เขาปล่อยออกมาเนาะพอมาอยู่ตรงหน้าลูฟี่เนี่ย ก็แยกเป็นหลายร่างนะครับซึ่งนับคร่าวๆแล้วเนี่ยก็ประมาณสิบร่างนะครับผมที่อยู่ตอนหน้าลูฟี่นะซึ่งตัวของลูฟี่เนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอะไรกันเนี่ยหลังจากนั้นนะครับคิซารุก็เลยได้ใช้ดาบอามาโนะมุราคุโมะเลยนะครับผมซึ่งก็ฟันใส่ลูฟี่เนาะซึ่งก็โดนลูฟี่นิดนึงนะครับผมลูฟี่เนี่ยก็เลยได้ใช้ท่าแส้ยางยืดนะครับผมเตะใส่ร่างแยกของคิซารุนะครับซึ่งแน่นอนว่าลูฟี่เนี่ยก็กำลังหนีแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าตัวไหนตัวจริงกันล่ะเนี่ยจะแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงแล้วลูฟี่ก็เลยหันกลับมาว่าอ๋อรู้แล้วว่าควรจะต้องทำยังไงงั้นก็เอาไปกินลูกเตะยางยืดดอนสแตมนะครับผมแล้วก็ถีบเข้าไปในร่างแยกของคิซารุนะครับพร้อมกันเลยนะครับผมมันก็เลยทำให้ร่างแยกเนี่ยหายไปนะครับแน่นอนว่าพอร่างแยกหายเนี่ยลูฟี่ก็เลยได้คิดว่าจัดการตัวจริงได้แล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ใช่นี่วะเขาหายไปแล้วแล้วก็มาโผล่อยู่ไอ้ตรงกลุ่มอุซอปนะครับผมบีบคออุซอปอยู่เลยนะครับหลังจากที่กำลังบีบคออุซอปนะครับผมดูเหมือนว่าลูฟี่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่คนโดนหลอกเนี่ยคือฉันหลอกเหรอเนี่ยซึ่งต่อมานะครับอูซอปก็เรียกว่าลูฟี่ใช่ไหมแน่นอนนะครับว่าทางด้านตัวของคิซารุเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าแปลกแฮะเวก้าพังไม่ได้อยู่ที่นี่ซึ่งหลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าทางด้านเวก้าพังเนี่ยหนีไปแล้วนะครับผมด้วยเวก้าแทงใช่ไหมซึ่งต่อมาซันจิเองเนี่ยก็ไปด้วยเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับซันจิว่าเดี๋ยวก่อนให้ฉันนั่งไปด้วยสิว่าเวก้าพังซึ่งซันจิเนี่ยจะเป็นคนเกาะทางด้านตัวของเวก้าแทงไปนะครับผมมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยบ่นๆออกมาว่าเป็นอะไรไปนะจู่ๆก็เปลี่ยนเส้นทางปุบปับเลยนี่หว่าเวก้าพังซึ่งตัวของเวก้าพังเนี่ยเขาก็ดูมาโหนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าอย่าลิอาจแตะต้องตัวเธอเชียวนะไอ้พวกทหารเรือฉันจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละบอนนี่ฉันเนี่ยทนดูเด็กแบบเธอโดนฆ่าไม่ได้หรอกซึ่งหลังจากนั้นนะครับลูฟี่เนี่ยพอเห็นว่าเวก้าพังเนี่ยออกมาจากเส้นทางนะครับที่เวก้าแทงเนี่ยควรจะไปใช่ไหมตัวของลูฟี่ก็เลยได้บอกคุณปู่หัวแอปเปิลอย่าออกไปข้างนอกสิเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอกคิสรุเองเนี่ยก็เล็งลำแสงนะครับไปทางเวก้าพังแล้วนะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าคิดจะไปไหนหรอเวก้าพังแล้วก็ยิงลำแสงไปนะครับแน่นอนว่าลูฟี่เนี่ยโผล่มาป้องกันพอดีเลยนะครับแล้วก็กินลำแสงนั้นเข้าไปบ่นด้วยว่าร้อนเนาะและหลังจากนั้นก็กระจายลำแสงนะครับผมไปทั่วๆสารทิศของเกาะซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าทางด้านตัวของแฟรงกี้เองเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยไปด้วยสิซึ่งตัวของเวก้าพังเนี่ยสั่งให้ลิลิธนะครับผมใช้แฟรงกี้โชกุนเนี่ยแบกเรือไปนะครับผมไปที่จุดที่จินเบจะไปนั่นแหละหลังจากนั้นตัดมาที่ท่าเรือเอกเฮดนะครับก็จะมีการรายงานว่าด็อกเตอร์เวก้าพังลงมาจากโซนวิจัยด้านบนแล้วนะครับและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าตัวของเอดิสันเนี่ยกำลังปลดส่วนหนึ่งนะครับของฟอร์มเทียโดมนะครับผมทำการปิดกั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งต่อมานะครับก็เราจะเห็นว่าทางด้านแอตลาสเนี่ยสั่งตัวของแปซิฟิต้านะครับว่าเราแปซิฟิต้าทุกตัวเปลี่ยนคำสั่งจากเวก้าพังกวาดล้างทหารเรือซะแล้วเราก็จะได้เห็นว่าหน้าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของห้าผู้เฒ่านะครับผมที่แบบว่าทำหน้าเครียดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เขียนไว้ว่าสถานการณ์เนี่ยพลิกผันหรือเปล่านะครับผมซึ่งณตอนนี้ตัวของแปซิฟิต้าเองเนี่ยได้รับคำสั่งจากเวก้าพังเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งนี่ก็จะจบลงนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่ พันเก้าสิบสาม นะครับผมเรียกได้ว่าสนุกแล้วก็น่าลุ้นมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคู่ลูฟี่แล้วก็คิซารุนะครับรวมถึงคู่โซโลแล้วก็ล็อบรุจินะครับผมที่มีการแบบว่าเกทับกันไปกันมานะครับผมตัวของโซโลเนี่ยก็พูดในทำนองแบบว่าเฮ้ยฝีมือเนี่ยไม่เหมาะกับสู้กับกัปตันชนะตัวของล็อบรุจิก็บอกว่าเออฉันก็ไม่ได้สนกัปตันแกอยู่แล้วเพราะว่าถ้าฆ่าแกได้เนี่ยก็คุ้มค่ามากๆนะครับผมและที่ผมตั้งชื่อคลิปว่าคืนสยองสิบลุมหนึ่งเนี่ยก็เป็นที่มาจากการที่คิซารุเนี่ยแยกร่างออกมาสิบตนนะครับผมก็คือร่างโคลนของเขานั่นแหละก็จะเห็นว่าลูฟี่ตกใจใช่ไหมฉากนั้นเนี่ยผมนับได้คร่าวๆประมาณสิบนะครับก็เลยเอาไปตั้งเป็นชื่อคลิปนะครับผมเรียกความฮาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมตรงนี้หลายคนอาจจะงงนะถ้าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็คงจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงตั้งคลิปว่าคืนสยองสิบลุมหนึ่งนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันดูมาเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะมีสิบเลยนะครับผมก็คือคิซารุสิบคนนั่นแหละแต่มันก็เป็นแค่ร่างแยกเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจกันนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย